ทิ้งครอบครัวจนชีวิตพัง บ๊วย เชษฐวุฒิ สำนึกผิด ทิ้งลูกกับอดีตเมีย ตุ๊ก ชนกวนันท์ แบบไม่ไยดี สุดท้ายกรรมตามทันชีวิตพังล้มเหลวไม่เป็นท่า เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดารารุ่นใหญ่บ๊วย เชษฐวุฒิ วัชรคุณ โดยมีบุคลิกอารมณ์ดีหัวโล้นจนเป็นที่จดจำของผู้ชม ปัจจุบันได้ผันตัวไปทำหน้าที่พิธีกร และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านบ๊วย เชษฐวุฒินั้นเคยแต่งงานกับอดีตภรรยานะครับ คือตุ๊ก ชนกวนันท์ รักชีพนะครับ ซึ่งทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกัน 2 คนก็คือน้องแพรวและน้องภูมิครับ ก่อนที่จะเลิกลากันไปด้วยสาเหตุที่บ๊วย เชษฐวุฒิได้เจอคนใหม่ทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากนะครับ ล่าสุดทางด้านบ๊วย เชษฐวุฒิได้มีโอกาสออกมาเปิดใจถึงความผิดในอดีตที่ได้ทิ้งภรรยาตุ๊ก ชนกวนันท์และลูกๆไป โดยเจ้าตัวได้เผยว่าเมื่อก่อนตอนที่อยู่กับเขานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตเรานั้นดีมาก มีเงิน มีงาน รายได้เป็นล้าน เราสามารถซื้อบ้านราคา 30 ล้านบาทได้แบบสบายๆเลยทีเดียว มีรถสปอร์ตและรถมอเตอร์ไซค์อย่างหรู แต่หลังจากนั้นที่เราเลิกกับเขาชีวิตเราก็ค่อยๆมีปัญหาเข้ามาทีละอย่าง งานน้อยลงค่าใช้จ่ายเยอะ เงินไม่พอใช้ จนกลายเป็นหนี้ก้อนโต มีคนโทรมาทวงเงินทุกวัน คือชีวิตช่วงนั้นมันดิ่งมากจนอยากตายเลยทีเดียว หนักถึงขั้นที่ไม่มีเงินจะพาลูกๆไปกินข้าว อีกทั้งทางด้านบ๊วย เชษฐวุฒิยังบอกอีกว่า วันนี้สำนึกผิดแล้วนึกถึงบาปบุญ ก็อยากจะมาขอขมาตั้งแต่ทำรายการช่องส่องผี ก็ทำให้เรารู้เรื่องเวรกรรมและหันมารักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ซึ่งในวันนี้ชีวิตของตนก็ดีขึ้นแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน